โอเคเริ่มครับ
สวัสดีครับผมคทาวุฒิผู้พันธ์ สโมสรห้องเย็นท่าข้ามสมุทรสงครามครับชื่อเล่นชื่ออ้ำครับ
ครับสวัสดีครับผมคทาวัฒน์ ผู้พันธ์ ชื่อเล่นชื่ออ่องครับห้องเย็นท่าข้ามสมุทรสงครามครับ
แต่เป็นแฝดกับอ้วนครับผู้รักษาประตูทีมชาติไทย
ครับก็เป็นแฝด คนน้องครับ
คนน้อง
กับคณิสรผู้พันครับ
ทำไมเราเลิกเล่นกองหน้าครับทั้งที่อ้วนก็เป็นผู้รักษาประตูทีมชาติ
ก็ตอนแรกอ้วนเป็นกองหน้าครับผมเป็นประตูตอนทีนี้
อ๋อ
เรียนมัธยมก็เปลี่ยนกัน ผมก็มาเล่นกองหน้าแทน
กองหน้ากับประตูนี้แตกต่างกันยังไงฮะ
ประตูมันค่อนข้างเจ็บครับ <laughs> ไม่ค่อยสิ เวลาโดนอัดหน้าอะไรพวกนี้ครับ
ตอนนี้ยิงไปกี่ลูกแล้วฮะ
ยิงไป1ประตูครับ
หนึ่งประตูนะครับ
ครับ
สำหรับอ๋องนะฮะ
ยังไม่ได้ยิงนะครับ
เป็นไงฮะสำหรับฟุตซอลดิวิชั่นหนึ่งของเรา
ก็ดีครับ
นี่หน้าไม่คล้ายกันนะครับคือวันนี้ไม่ใช่แฝดเป็นน้องสุดท้องนะครับ
ครับ
ฝากอะไรถึงอ้วนนะฮะ
ก็ให้ทำหน้าที่ตัวเองให้เต็มที่ครับ
เป้าหมายของเรานี่อยากติดทีมชาติเหมือนกันนะฮะ
ก็ เป้าหมายนักบอลทุกคนมันก็ต้อง ติดทีมชาตินะครับ
หวังว่าจะได้เล่นกับอ้วนนะฮะ
ก็ <laughs> ถ้ามีโอกาสก็คงจะได้เล่น
โอเคครับฝากถึงแฟนฟุตซอลดีหนึ่งครับ
ก็อยากให้แฟนซอเข้ามาชมกันเยอะๆครับเพื่อจะแบบมาสร้างสีสันนะครับ จะได้แบบไม่ก่อยครับ โอเค ครับ
โอเคครับ